วันนี้เราจะมาเสนอฟาร์มหมูแคะพี่ไรเฟิลนะครับ ตอนนี้นะกำลังทำการล้างคอกหมูอยู่ นี้พี่เฟิลกำลังเล่นน้ำกับน้องหมูอยู่ น้องหมูน่ารักมาก กำลังลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนานเลย ส่วนตัวพี่เฟิลก็เล่นน้ำอย่างเพลินเลย ไม่สนใจน้องหมูเลย น้องหมูก็เล่นไม่สนใจพี่เฟิลเลย ตอนนี้ น่ารักมากค่ะ
น้อยน้อย
ดูความมึน
นะมันกินไป
อยากดื้อซื่อนี่นะ มันเป็นหมูเวียดนาม หมูนิโกไปแล้ว
งูกี่ตมไปแล้วมันกินยังสันเลย มันกี่ขวดน่ะ
วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ